สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็หลายคนอยากเห็นภายในนะครับ ตอนนั้นพายุเข้า จังหวัดศรีสะเกษที่ผมอยู่นะครับ หลายคนเป็นห่วงว่า อ่าผมจะเกิด อุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าหลังคาปลิวหรือเปล่าอะไรเงี้ยบ้านสร้างเปราะบางไหมอะไรเงี้ยครับ อ่าตรงนี้คือถ่ายทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นพายุเข้ารอบที่สองแล้วนะครับ สถานการณ์ปกตินะครับภายใน เนี่ยกำลังตกแรงมากเลยนะครับ ก็ภายในปกตินะครับเพราะว่าเราใช้ อ่าวิธีการ ยึดด้วยน็อตสกรูนะครับเราไม่ได้ใช้ตะปูนะครับ เนี่ยครับเก็บของข้างในปลอดปลอด ทุกอย่างนะครับมาอยู่ในบ้านหลังนี้หมดแล้ว ข้างนอกฝนตกแรงมากนะครับ แล้วก็พายุเข้าด้วย แต่สถานการณ์ในบ้านนี้ก็ปกตินะครับ ก็มีประตูไม้ไผ่นะครับ ฟ้าแรงมากเลยนะครับ เนี่ยครับผมใช้น็อตยึดหมดนะครับ ทุกตัว วันนี้ตากผ้าในบ้านนะครับ นะครับ ปิดมือถือหมดแล้วนะครับเนี่ยไฟฟ้าลงแล้วนะครับ ฟ้าลงหมดเลย ลมแรงนะครับ หลายคนบอกผมจะอยู่ยังไงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพื่อนบ้านหลายคนนี่อ่าตอนคราวที่แล้วไม่ได้ถ่ายทำนะครับ หลังคาปลิวหลายหลังเลยนะครับ แต่ของเราแน่นหนานะครับไม่มีรอยบิ่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นห่วง ครับสวัสดีครับ